วิลลี่
ไม่ใช่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียฮะมีต่อเหรอมีต่อเลยเหรอ ฮะยืนจ้องหน้าเลยเหรอ
ต่ออะไรต่ออะไร โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ไม่มีต่อเลยเหรอ
มีต่อเลยเหรอยืนมองหน้ากันเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนเดี๋ยวโดนเก็บค่าหายใจเอา
อุ้ยโดนแซะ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 
กูปิดจมูกกันแล้วไม่ได้หายใจนะ ปิดจมูกแล้วไม่ได้หายใจไม่ได้หายใจ
ไปยืนนู่นเปล่า
ดีได้เป็นป่า
คนทวิตหน่อย
ดีนะหายใจทางอันเนี้ยหายใจทางหนังนะผิวหนัง
ไปเพื่อนเรา ต้องมูฟแล้วเพื่อนมูฟ
บีมจะบอกก่อนเดี๋ยวโดนเก็บค่าหายใจ
ไม่เป็นรีบบอกว่าใจไม่ออกเลยโอ้
โอ้โอ้โอ้
ผมจะตายแล้ว
เฮ้ยขอล้อรอ
เอาเพิ่งรู้เหรอไอสัตว์ เพิ่งรู้เหรอไอสัตว์
ไม่ได้เล้านะ
เต้น
ว่าไงเพื่อน
ติดในรถ
อ๋อติดในรถโอเค
ตกใจก็นึกว่าเรา
ไม่ใช่เหมือนพี่บิลลี่หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ไม่สบายพี่ผมไม่สบายเพื่อน
โอ้
หายใจไม่ออกหายใจไม่ได้
มีคนละเซนทเวนตี้วันอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มี10 คนเพื่อน
10 คนเหรอ เมื่อไหร่20เมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนผมหาเพชรอยู่เมื่อวาน
ไม่บอบด้วยไม่คมด้วย
ผมกำลังสร้างอะไรเพื่อน
เมื่อไหร่จะ20อ่ะ
โอ้ก็ผม
ไม่อยากกดไม่อยากกด
ไม่รู้เหมือนกันผมกำลังสร้างอยู่เพื่อน
โอ้ยไม่อยากกด
ตามจริงไม่ได้ทำไมเก่ากันอย่างเลย
ก็เนี่ยมีอยู่แค่นี้เลยเท่าที่เห็นเลยเพื่อนเอ้ย ก็ผมก็มีเท่านี้
อุ้ย
มีซ้ำนี่
อุ้ย
รับสภาพได้ไหมล่ะถ้าเก่ากันอะรับสภาพได้ไหม
อะไรไม่ได้เก่าเก่าตรงไหนเพื่อน ผมปลากระพง
โอ้ย โอ้
รับสภาพได้แน่นะถ้าเก่ากันอย่างเงี้ย
ไม่ผมกระพงเพื่อนผมไม่ได้เก่า
โอ้ยคุยมีจมูกไม่เซนหน่อยใจไม่ได้นะเซน
อู้โดนเรานะแบบนี้โดนเรานะ
เอาดิแทงมาดิน้องแทงมาดิ
อุ้ย
มั่นใจนะว่ามึงใช้ชีวิตได้ถ้ามึงเก่าอะมั่นใจนะเอาดิกูอยากรู้
เอาแล้ว
อยากรู้เหมือนกันนะว่าใช้ชีวิตได้หรือเปล่ากูอยากรู้เหมือนกัน
โดน โดน
บริบทเองนะไอสัตว์เก่าอะ
กลัวสเตน
ได้หรือเปล่าไอสัตว์อย่ายุบแก๊งพอโอเคปะอย่ายุบแก๊งพอพวกมึงอะ
เดือดดาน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 จ้าเดือดดานเดือดดานเดือดดาน
เอามารวมเนื้อสม
ไอเมโทรไม่สวนเลยเมโทร ก่อน
มึงไม่ช่วยเพื่อนล่ะเหี้ยมึงไม่ช่วยเพื่อนน่ะ
โดนจิโก
มึงไม่ช่วยเพื่อนล่ะ เฮ้ย
วิลลี่ทิ้งท่อเราเลยเหรอ
เราไม่เคยปล่อยใครนอนนะเว้ย โอ้โหหนีเลยแหละตัวนี้เบิกรถไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
เพื่อนผมทำไมครับผม มันไม่ถูกต้องนะครับ เพื่อนผมไหมอ่ะโหลดหน้า
ถูกต้องแล้วทำอะไรได้ทำอะไรได้ร้องดิร้องไห้ดิ ร้องดิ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 ร้องอีกร้องอีกร้องอีกชอบชอบร้องดิร้องร้องร้องอีกร้องอีกเร็วๆหวยหวนหวยหวนให้ฟังเร็วๆหวยหวนหน่อยหวยหวนหน่อยเร็วกูรอฟังเสียงอยู่เร็ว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 
มึงไปชนรถมาเดี๋ยวมึงไปชนรถ
หวยหวนดังกว่านี้เร็วๆกูขอดังดังกว่านี้เร็ว เร็ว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 หวยหวน
โดนกดสตรีจัดเลยเฮีย
เกี่ยวไอ้เหี้ยพอกูเล่นมึงก็ไม่พูดเงียบทำควยเลยวะ รับได้จริงเปล่าไอ้สัตว์เก่าเก่าให้ถูกบริบทนะเว้ยบอกก่อน
ปกติครับแก๊งคนละแก๊งเป็นอย่างนี้แหละ ปกติครับ เอาแล้วเอาเลี้ยว เอาแล้ว เอาแล้ว ทำอะไรไม่ได้ครับอยู่นอกแก๊งทำอะไรไม่ได้
เร็วๆร้องอีกเร็วกูรอฟังเสียงมึงอยู่เร็วร้องอีกร้องอีกเร็วร้องเร็วร้องดิ เงียบดิพี่อะไร
โดนข้างแล้วไอ้
เอากูเก่าก็ไม่ร้องไอ้เด็กเขี้ย ขยะ
อุ้ย
ใช้ชีวิตที่ถูกบริบทหน่อยไอ้สัตว์เก่าก็เก่าให้จริงนะพวกมึงอ่ะ รับให้ได้นะถ้ากูกดมึงรับให้ได้นะโอเคเปล่า
มีคนข้างเหรอพี่
มาแล้ว
กลัวกลัวกลัว
เป็นเหี้ยเหรอเอาดิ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 
มึงร้องดิไอ้สัส
มึงร้องดิมึงร้องอีกดิมึงร้องอีกดิ
อุ้ย อุ้ย ทำอะไรไม่ได้ครับผมอยู่นอกแก๊ง
ให้กูรอไหมหรือจะให้กูรอเอางี้หรือให้กูรอมึง20สล็อตหรือว่า10 10หรือจะเล่นแบบ10 10เอาเปล่า10 10เปล่าหรือ20ก็20ก็ได้เอาเปล่า
เหี้ยมันเดือดจังวะ
ได้ทุกรูปแบบเลยพวกมึงเอาเปล่า
โอ้โห
มึงเก่าให้ถูกบริบทดีวะเฮียพอกูเก่าด้วยทำไมมึงไอ้สัตว์
ไม่ต้องว่าอะไรกันครับ
เอามาแกล้งบ้าไอ้เฮีย
อะไรเป็นเด็กแง่วะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอากูเก่ามึงก็มาแกล้งบ้าไอ้สัตว์อะไรของพวกมึงวะเก่าให้จริงดิไอ้สัตว์อย่าแกล้งบ้าดิเร็ว
โอ้ยโทษพี่ดับ I'm so sorry นะ
เอออย่างเงียบดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
21กูไม่เคยงอนะเว้ยน้องกูไม่เคยงอนะ21ไอ้สัตว์กูไม่เคยงอนะเว้ย
อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรนะ
กูไม่เคยงอนะเว้ย
พูดดิพูดดิชอบชอบพูดดิพูดดิ พูดดิพูดดิ
เอาเลยเอาเลย
พูดดิพูดดิ พูดดิ พูดดิพูดดิชอบชอบชอบเสียงแบบมึงชอบชอบพูดดิพูดดิเงียบไหมพูดดิพูดดิ
โอ้ย
เอาได้หมอไปแล้ว พูดดิร้องอีกร้องอีก พูดดิพูดดิเร็วเร็วเร็วร้อง
โอ้ย โดนที่เป็นโดน ที่เป็นโดน
โอ้ยอมเหรอครับอย่างนี้ต้องทีซีนะ
เงียบทำไมเนี่ยไอ้กระติกข้าวเหนียวคุยกับกูดิ
ต้องทีซีนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะ
เงียบทำไมเนี่ยอ่ะกูไม่ตีมึงด้วยอ่ะไหนคุยกับกูดิมึงเก่าเหรอพูดดิ พูดดิกระติกข้าวเหนียว
พี่โกแหม
เออไม่ให้มึงเก่าเหรอเอาเปล่าไม่มึงหรือมึงจะหนึ่งหนึ่งกับกูเอาเปล่าหรือมึงจะหนึ่งหนึ่งกับกู
โอเยส11โอเย
เอาเปล่า
ส
ไม่10 10มึงก็ไม่เล่น20 20มึงก็ไม่เล่น1 1เล่นเปล่า
เอาแล้ว
เล่นเปล่า เล่นเปล่า
โอ้แบบนี้ไม่กล้านะ
ไอสัตว์เห็นป่ะมึงไม่กล้าไงแต่มึงเก่าอ่ะมึงเก่าผิดบริบทอ่ะ มึงเก่าผิดบริบทไอ้ขยะไอสัตว์รู้ตัวเปล่าไม่ต้องขำกบเขื่อนไอ้น้อง
วิลลี่เอแซฟนะเว้ยเฮ้ยบุกน้องบุกน้องพี่
เออไม่ต้องมาขำแก้เขินใส่กูไอ้สัตว์ไอ้แกส้นตีนไป
ต้องทีซีนะครับอย่างนี้ ไม่ทีซีไม่ได้นะ
ทิมหน้ามึงหน่อย
10 10ก็ไม่เล่น20 20ก็ไม่เล่น1 1ก็ไม่เล่นไอสัตว์เก่าเฉยไอ้เหี้ย
แล้วมันไปโดนกันวะผมไม่เข้าใจมันไปโดนกันได้ไงวะ
เอาเลยสงสารล่าไปเหี้ย
มันไปโดนกันได้ไงวะทำไมมันถึงมีเรื่องกันอ่ะ
โลโลโลข้าวเหนียวมึงอยู่ในกระติกมึงใช่ป่ะกูขอจิ้มหน้ามึงทีดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห เจ๊ ไอ้เหี้ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่อยู่ในกระติกในกระติกมึงอ่ะกูขอจิ้มหน้ามึงได้ป่ะ
จะจิ้มหน้าแล้ว
อย่าไปจิ้มเลยพี่ไอ้เหี้ยเหม็นคาวปลาคือไอ้
เหี้ย
ไปไปกลับไปตกปลากับพวกมึงเถอะไอ้เหี้ยบอกไม่มีตังค์อ่ะไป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 
ไอสัตว์เมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่บอกไอสัตว์เก่าให้ถูกบริบทแล้วมึงเล่นกิจกรรมมึงรับให้ได้น้องเวลามึงใช้ชีวิตในเมืองรับให้ได้ใช่ปะ รับให้ได้น้องถ้าโดนพวกกูกดอะรับให้ได้ อยู่กันให้ได้ก็พออย่าแตกพอ กูขอแค่นี้กูขอแค่นี้ไม่ขออะไรมาก ถ้ารับไม่ได้ก็มากลับ
เฮ้ยใครไอ้ 21 เก่ามึงมาด่วนเลย 21 เก่ามึงมาด่วนเลย 21 เก่ามึงมาด่วนเลยสัตว์มึงมาด่วนเลย 21 เก่ามึงมาด่วนเลย
กูสาจะให้ไปใช้ชีวิต
มึงมาด่วนเลย
ล้อหลอก
21 เก่ามึงมาด่วนเลย
โอ้โหลีดจะบอกว่า
ด่วนเลย
ส่ง21กับส่งสู่ทะเล
ด่วนเลยมึงมาเข้าสล็อตด่วนเลย
แมนไอ้เหี้ย
เหี้ย
โลโลไอ้ล่าปลา
20
ด่วนเลย
ไม่เล่นไอสัตว์
อย่าเสีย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 
วางตัวเป็นทำไร่ทำนาด้วยนะ
นี่กูให้พวกมึงแบบสุดๆแล้วนะเนี่ยกูให้พวกมึงแบบกูอยากเล่นกับพวกมึงจัดอะเห็นพวกมึงเก่าอะ กูให้มึงแบบ
น้อง21มาด่วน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 
ที่สุดของแจ้อะที่สุดของแจ้อะรู้จักไหมที่สุดของแจ้อะคุย
สักทีเหรอไอ้เหี้ยใครก็ได้พวกมึงอะใครก็ได้สักทีเหอะไอสัตว์ตอนเนี้ย ถ้าเก่าถ้ามีแค่ปากแล้วเก่าแค่ปากไปไกลๆส้นตีนกูเลยสัตว์ไป กูไม่ค่อยชอบเลยแก๊ง
มาหาเพื่อนสิ
ที่มีแค่ปากเนี่ยสัตว์ไปไกลส้นตีนกูเลย ขยะ
แต่ถ้ามันกลับมาเต็มชุดไม่น่าดูนะถ้ากลับมากลับ
วันนี้กูเห็นเล่นกิจกรรมมีไม่ถึง10มีไม่ถึง5คนในสัตว์ฟอร์มเก่าไอ้เหี้ยขยะเอ้ย
โอ้โหมึงด่าเสียจัดเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเติมไฟให้น้องแก๊งพวกมึงเดี๋ยวกูเติมไฟเองเคปะ รีบหาคนเข้าสล็อตซ้ายสัตว์ อุ้ยเหี้ยจน
โอ้โหนี่จะบอกไม่มีสวนมันไม่มีสวน
เจอุ้ยเอาดิเจ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยว
กูโดนปุ๊บกูจ่ายปั๊บอะไอ้เหี้ยอย่างรวยไอ้น้อง
มึงฟังกูนะเดี๋ยวกูรับไปเดี๋ยวเป็นเด็กขี้แค้นอีก
กูทำแก๊งมายังไม่ถึง24กูหา story เล่นไหนสัตว์กูอย่างลานในน้องต่างกับพวกมึงไอ้เด็กเหี้ย ขยะแก๊งยังมีไม่ถึง10เลยทุกวันเนี้ยเก่าอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
โอ้โห
กล้าได้ไงเพื่อนแม่งขี้ขาดไอ้เหี้ย
ไม่เขาขึ้นมาทำทรงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเอ้า
เดี๋ยวพี่
ไอ้แก๊งเนี้ยกูบอกให้นะขึ้นมาทำคณะตลกกูบอกให้ เดี๋ยวมึงไม่มีหรอกมีแต่คำพูดไอ้เหี้ย
ขึ้นแก๊งมาฟาร์มมึงขึ้นมาทำไมวะไอ้เหี้ย
ขึ้นมารันหรือ
มานั่งเก็บกระหล่ำนั่งเก็บแครอทไอ้เหี้ย
ขึ้นมารันหรือมึงก็ ขึ้นมาเล่นตลกเนี่ย พอกูเอาจริงมึงก็ไม่เล่นไอ้สัตว์ เก่าอยู่นั่นแหละ เอาไปกันส้นตีนกันไปเหี้ยกระติกข้าวเหนียวไปขับรถแล้วไปกันส้นตีนกันไปมึงไป
ไอ้วิล
จะบอกว่าขึ้นแกงมาเพื่อเอาสวัสดิการ
โอ้โห
เหี้ย
เอาอันนี้ขึ้นแก๊งมาเอาอันนี้เปล่าตกปลา AFK เปล่า
สวัสดิการมันแซ่บอ่ะ
เอาหน้าเข้าสู้อีกละเอาอีกละ
รีบตามเพื่อนดิ
ไปฟาร์มเถอะไป
ไม่ตกปลาไป
เฮ้ยขอบคุณนะพี่ขอบคุณที่ให้ผมฟาร์ม
ไปรีบไปฟาร์มไป
ผมตามหาเพชรก่อนนะพี่
ไปกูให้เวลาไป คนครบ20เมื่อไหร่ก็เรียกพวกกู
มึงตามชุดเฉพาะกิจมาดิตามชุดเฉพาะกิจมาดิมึงตามชุดเฉพาะกิจมาดิ มึงตามชุดเฉพาะกิจมาดิมึงตามชุดเฉพาะกิจมาดิ มึงตามชุดเฉพาะกิจมาดิ
ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยหรอกกระจอก
ใช่
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
พ่อคนเก่งครับนะครับขอบคุณครับแม่ เก่งนี่ผม
ชื่อมึงขังเว้ยแก๊งที่มึงใช้อ่ะ